สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผม วันนี้เรามาชมเหรียญ เกจิอาจารย์สายอีสานนะครับ เหรียญหลวงปู่ฟั่นอาจาโรนะครับ ที่ได้รับความนิยม เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อนิกเกิล ลงยา นะครับ ลงยาเขียวนะครับ เขียวเหนียวซับนะครับ เป็นเหรียญที่สวยแล้วก็คมชัดมากนะครับ เพื่อนๆคนไหนดูแล้วสนอกสนใจ อยากจะมีไว้ครอบครองนะครับ สามารถทักติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ผมเลยนะครับ เหรียญนี้คมชัดมากนะครับ เป็นเหรียญที่ สวยงามมากนะครับ เป็นเหรียญที่หลายๆท่าน อยากจะมีไว้ครอบครองนะครับ เหรียญนี้ สามารถตรวจสอบพิสูจน์ได้นะครับ ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ